ซีเอมมี่อัพหน้าใหม่นะฮะ เช็คอินเกาหลี ตัดสินใจทำศัลยกรรม สนับสนุนโดย TAKASE เพลงส่งแม่กลับสวรรค์
ส่งแม่กลับสวรรค์ ด้วยรักแน่นน้ำตา เสียงสวดภาวนาดังไปทั่วลา
ฟังได้แล้วที่ Spotify Apple Music ต้องบอกเลยว่าคู่นี้น่ารักเกินต้านนะฮะสำหรับซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุม คู่สามีภรรยาสุดหวานของวงการนะครับ ที่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆใจละลายกันทั้งโซเชียล เพราะทั้งคู่จูงมือกันไปอัพหน้าใหม่ ไกลถึงประเทศเกาหลี ทริปนี้ไม่ใช่แค่ทริปไปเที่ยวชิลๆนะครับ แต่เป็นทริปสวยหล่อคู่กันอย่างแท้ทรู เพราะในช่อง YouTube Now You See Emmy ทั้งคู่ก็ได้เปิดเผยแบบไม่มีกั๊กนะฮะว่าไปทำอะไรมาบ้าง โดยเอมี่เผยว่านี่คือศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตของเธอเลยนะ ส่วนซีนั้นไปแก้จมูกเดิม เพราะบางจนเกือบทะลุนะฮะ แค่ฟังแล้วก็รู้ว่าต้องมีรายละเอียดแน่นอน คุณหมอเลยจัดการปรับทรงใหม่ให้เรียบร้อย ต้องรออีกประมาณ ห้าถึงหก เดือนถึงจะเข้าที่เต็มๆ ทางด้านเอมมี่นะฮะก็ไม่น้อยหน้า ทำ Endotine เพื่อยกคิ้ว และหางตาให้ดูสดชื่นขึ้น ดูหน้าเด็กลงแบบธรรมชาติสุดๆนะครับ เธอบอกว่าอยู่เกาหลีทั้งหมด สิบแปด วัน เพื่อพักฟื้นและดูแลตัวเองอย่างดี ซึ่งระหว่างนั้นพี่ซีก็คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง เรียกว่าเจ็บไปด้วยกัน หายไปด้วยกัน พอกลับมาปรากฏตัวอีกทีนะครับ หลายคนเห็นภาพทั้งคู่หลังอัพหน้ามาแล้วนะครับ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนเห็นภาพในอนาคตของทั้งคู่ในวัยชรา เพราะทั้งซีและเอมมี่ก็ดูแลกันดีมากนะฮะ ดูอบอุ่นและดูเป็นคู่ชีวิตที่แท้จริง สรุปง่ายๆนะฮะก็คือไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี กี่เดือน กี่วัน ก็ยังคงน่ารักหวานและดูแลกันดีเหมือนเดิม ก็เรียกได้ว่ารักนี้อัพหน้าได้ แต่ความรักไม่เคยลดทอนลงสักนิดเลย แล้วพี่นิวไอว่าไงครับ
ผมคิดว่าการที่คุณซีศิวัฒน์และคุณเอมมี่กลิ่นประทุมไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีเป็นเรื่องปกติในวงการบันเทิงนะครับ ดาราหลายๆคนก็ไปทำเพื่อเสริมความมั่นใจหรือปรับเปลี่ยนลุคให้เหมาะกับงานต่างๆ ซึ่งผมมองว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลครับตราบใดที่พวกเขาแฮปปี้กับผลลัพธ์ที่ออกมา
แล้วมีอะไรจะฝากถึงเอ่อเพื่อนๆที่คิดจะทำศัลยกรรมไหมครับ
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะทำศัลยกรรมนะครับผมก็อยากจะฝากให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจครับเลือกสถานพยาบาลและก็แพทย์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยและก็ผลลัพธ์ที่คาดหวังด้วยครับขอให้ทุกคนที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจครับ
โอเคฮะ ขอบคุณพี่นิวไอนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ยินดีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ
แล้วเพื่อนๆคิดยังไงนะฮะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ